สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านเก่าๆนะครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ถ้าเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับช่องนะครับ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ ข้อมูลดีๆ เราก็จะมา นำเสนอนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังรับชมนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ทองคำนะครับ ราคาทองคำนะครับช่วงนี้ ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ จะผันผวนนะครับ นะครับ ทองคำช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผันผวนเอามากๆ วันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม สิงหานะครับ <coughs> สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เคยนะครับดูคลิปจากช่องนะครับ ก่อนหน้าที่มันจะขึ้นถึง สามหมื่น นะครับทอง เคยทำคลิปลง หลายคลิปนะครับ ตั้งแต่ช่วงราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็ได้ทำการให้ข้อมูลนะครับว่าทองคำนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปถึงบาทละ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วแล้วมันก็ขึ้นไปถึงจริงๆนะครับ เกือบไปแตะที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สูงสุดไปอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ <coughs> ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าท่านใดที่จะลงทุนนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โลก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรคโควิดนะครับ ก็เริ่มจะมีแนวโน้มไปทางที่ดีนะครับ เห็นได้จากนะครับ ราคาวันสองวันนี้นะครับ ที่มีข่าวว่ารัสเซียนะครับ เริ่มใช้วัคซีนนะครับ ราคาทองก็ทิ้งตัวลงมาเลยนะครับ บาทละพันกว่านะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ มีความหวั่นไหวนะครับ ถ้ามีข่าวดีเข้ามานะครับ ราคาทองคำมันก็อย่าหวั่นไหวนะครับ ทิ้งตัวลงมาเห็นได้ชัดนะครับว่า ลงนี่เป็นบาทละพันเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆของโลกนะครับ <coughs> เนื่องด้วยนะครับ ข้อมูลที่ได้มาก็คือกองทุนต่างชาตินะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้น สามหมื่น นะครับ ถึงบาทละ สามหมื่น กว่า กองทุนต่างชาติก็ได้กว้านซื้อนะครับ กวานซื้อเก็บนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ทำกำไรไปแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กวานซื้อเก็บนะครับ รู้สึกว่าจะได้ตามเป้าที่เขาตั้งนะครับ พวกนี้นะครับ พวกกองทุนต่างชาตินี้เขาจะซื้อทิ้งเป็นตันนะครับ เป็นร้อยตันนะครับ <coughs> เขาตั้งเป้าว่าเขาจะซื้อถึง พันสามร้อย ถึง พันสี่ร้อย ตันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าการกว้านซื้อนี่จะถึงเป้านะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ช่วงนี้ความคาดเดาของช่างทองคิดว่าจะเป็นช่วงขาลงนะครับ การลงทุนนะครับควร <coughs> ติดตามข้อมูลนะครับต่างๆรอบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โลกนะครับ ตัวแปรสำคัญก็คือ <coughs> การขัดแย้งนะครับ ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับ ซึ่งเป็นการขัดแย้งกันในช่วงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไม่ได้รู้ข่าวข่าวนะครับ เกี่ยวกับการโจรกรรมข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจีนกับอเมริกานี่ก็เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับ ที่ว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นราคาทองคำมันก็จะดูนะครับ แนวโน้มต่างๆของสถานการณ์โลก แต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าถ้าตามที่ช่างทองคิด คิดว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงขาลงนะครับของราคาทองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การลงทุนนะครับควรจะพินิจพิจารณาให้ดีนะครับ ท่านที่จะเก็งกำไรทองนะครับ ช่วงนี้นะครับผม การลงของราคาทองช่วงนี้นะครับ ถ้าลงก็จะลงเป็นหลักพันเลยนะครับ ต่อบาทนะครับ เพราะว่ามันขึ้นนะครับ ขึ้นสูง เวลาลงนี่ครับ จะลงแรงนะครับ การลงทุนก็ควรใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับผม เอาง่ายๆว่าเรานะครับ ได้กำไรพอใจตรงไหนนะครับ ตัดขายช่วงนั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเคย การลงทุนควรจะเป็นระยะสั้นนะครับ ดูแนวโน้มราคาทองนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้นะครับ ราคาทองนี่ผันผวนมากนะครับ วันหนึ่งนี่ขึ้นลงกันเป็น สิบยี่สิบ รอบถึง สามสิบ รอบก็มีนะครับ ราคาทองสูงๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ท่านที่ใส่ทองนะครับ มันเป็นราคาที่ต้องตาต้องใจนะครับสำหรับมิจฉาชีพนะครับ ยิ่งมีโรคโควิดนะครับ งานนะครับ มีคนตกงานเยอะนะครับ จะเห็นข่าวได้ว่ามีการปล้นร้านทองกันเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้ถี่มากนะครับ การปล้นร้านทอง การชิงทองนะครับ สมัยนี้แล้วนะครับ การชิงทองไม่ใช่ว่ากระชากทองนะครับ มีการทุบ มีการตีกันนะครับ สาหัสปางตายกันเยอะแยะนะครับผม ควรจะระมัดระวังนะครับ ในการใส่ทองคำ มันเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจ เนื่องด้วยราคาทองก็สูงนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ จากช่างทองนะครับ ควรระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิตของท่านนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดนะครับ จะลงทุนทองนะครับ ก็ คอมเมนต์นะครับ สอบถามปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้ความ รู้สำหรับที่ช่างทองมีนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ ความคิดนะครับ ดูจากข่าวสารรอบด้าน ดูแล้วนะครับ ช่วงนี้มันอาจมันจะเป็นช่วงขาลงของราคาทองนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับ ว่าทองจะขึ้นจะลงยังไงนะครับผมขึ้นด้วยกับสถานการณ์ต่างๆ การซื้อขายนะครับ ระหว่างในโลกของเรานะครับ <coughs> การซื้อขายหลักๆนะครับ มันจะเป็นของในเรื่องของกองทุนต่างชาตินะครับ ซื้อขายทีกันเป็นแบบตันๆนะครับ มันจะทำให้ราคาผันผวนนะครับ ช่วงนี้ก็ควรระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม
นี่น่าจะไม่มันละลาย แต่ ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเราไม่มีตรง แต่ เรื่องเลย
ใครมีความคิดความเห็นต่างๆ ก็เรามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้รับรู้กันนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม ความรู้ดีๆของท่านอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ มาร่วมแชร์ความคิดความรู้กันนะครับผม ใต้คลิปนะครับ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายนะครับ ได้รับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆกันนะครับ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันแดง
ยินดีตอบคำถามทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับช่องช่างทองนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับ ที่ได้ ติดตามผลงานของช่องช่างทองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ทุกกำลังแรงใจนะครับ เป็นการขับเคลื่อนให้ทำคลิปนะครับ ข้อมูลดีๆ สู่ เอฟ ซี และก็ประชาชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังกันนะครับผม
อะไร อ่ะ ไม่เอาอยู่ตรงไหน
เวลาเดินเดินนะดูห่วงนะ
สำหรับที่เห็นที่ทำอยู่นี้ก็คือขนาดสิบบาทนะครับ
เรา
สร้อยคอนะครับลายโซ่คอตกิตัน
เราบอกเขาเลย
ก่อนหน้านี้นะครับงาน ก็ซบเซานะครับเนื่องด้วยราคาทองสูงนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้ราคาทองมันลงนะครับจะได้มีงานทำกันนะครับสำหรับช่างทองนะครับ
ไปห่วงมา ไปกล้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
ดู
ทิ้งท้ายนะครับช่วงนี้ราคาทองนะครับผันผวนนะครับควรระมัดระวังในการลงทุนนะครับผม แต่แนวโน้มนะครับคาดการณ์ว่า
มีความคิด ใจมีการ
ราคาทอง
มี
น่าจะลงนะครับ
เป็นชีวิตที่รู้จัก
อืม
<coughs> จุดต่ำสุดที่คาดการไว้นะครับที่ช่างทองคาดการนะครับ
อืม
น่าจะลงไปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ดูไม่เกิด
คงจะไม่ต่ำกว่านั้นนะครับผมเป็นราคาที่ว่า
ดูกัน
ยืนพื้นนะครับเป็นราคาที่ยืนพื้นประมาณสองหมื่นห้าพัน
มาจะมา
นี้นะครับ
เรา
ที่คาดเดาเอาไว้นะครับผม ใครมีความรู้ความคิดดีๆก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใหม่และเก่าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะครับผม
แบบนี้ปุ๊บ
กราบขอบพระคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้มันชน